ว่า
<laughs>
ใครอ่ะ ในไลน์นั้นก็ไม่มีแล้ว
สวัสดีค่ะทุกคนพบกับก้อยนะคะ วันนี้ก้อยพามาเดินเล่นค่ะที่ป่าลายนะคะ แถวสะพานป่าลายตรงนี้มาเดินออกกำลังกายกันค่ะ ในวันศุกร์ที่ 30 เมษายนนะคะ บรรยากาศตอนนี้อากาศเริ่มเย็นลงแล้วนะคะ พระอาทิตย์ก็ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่ตอนนี้นะคะ บรรยากาศดีมากเลยค่ะทุกคน เย็นๆค่ะมาเดินออกกำลังกายกันนะคะ พาซุกี้มาเดินเล่นด้วย ซุกี้ชอบมาเดินเล่นแถวตรงนี้นะคะ ตรงป่าลาย ตอนนี้น้ำขึ้นเยอะค่ะ น้ำขึ้นเยอะมากเลย แต่ว่าก็มีชาวบ้านชาวประมงนะคะ เขาลงไปจับหอยจับปลาจับปูนะคะ น้ำเริ่มลงแล้วแหละ Good job.
Good girl, Suki.
<laughs> Baby baby baby.
Rock-a-bye baby on the treetop. When the tree blows, the baby will rock.
Big or small you think?
Small. <laughs> Little baby. <laughs>
<laughs> พอน้ำลงนะคะ ก็ชาวบ้านก็จะมาหาหอยหาปลากันค่ะ หาหอยหาปลาหาปูเนี่ยค่ะ หอยทรายแถวนี้จะมีหอยทรายเยอะ โอ้ตรงนู้นถ้าน้ำลงเขาก็ตรงนั้นก็จะเป็นดินเลนดินตมนะคะ หาหอยหวานหอยทรายหอยเยอะ เยอะมากเลยหอยแถวนี้นะคะ เดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวจะพาลงหาหอยกัน แต่ว่าตอนนี้น้ำมันขึ้นมาเยอะค่ะ วันนี้น้ำขึ้นมาเยอะประมาณสัก5 โมงเย็นเดี๋ยวน้ำลง คนก็จะเริ่มเยอะ บรรยากาศดีนะคะ สุกี้มาแล้ว วิ่ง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 สุกี้เป็นหมาบ้านพันธุ์อะไรไม่รู้พันธุ์บางแก้วผสมหมาบ้านหรือเปล่าคะทุกคน เป็นหมาที่แบบชอบเล่นขี้เล่นมากเลย แล้วก็ไม่ดุไม่กัดนะคะ จะชอบเข้าไปทักทายคน ชอบมากเลย สุกี้เป็นมิตรมากเลย เป็นหมาบ้านที่แบบไม่ดุค่ะ ชอบเล่นขี้เล่น ตอนนี้อายุประมาณ ปีเกือบ2ปีแล้วค่ะ ก็ถ้าเทียบกับอายุคนก็ประมาณ 13-14 ปี ชอบมาเล่นตรงนี้
เมยลงดีๆนะลูกนะ เอาหมามันลงไปเหรอจัดมันอาบน้ำเลยดูมันลงอาบน้ำแล้วลูก
<laughs> ชอบเล่นน้ำ ชอบเล่นน้ำ ไปเร็วสุกี้
เยอะเลย
ชอบวิ่งเก็บของในน้ำสุกี้
มันเล่นน้ำเลยแล้วลูก
ระวังนะ ระวังหล่นนะ จับดีๆ จับดีๆ ระวังหล่น
พี่ก็รู้ผมมันรู้ตั้งนานแล้ว เปลี่ยนก็รู้ ลายบอก
<laughs> สุกี้จะชอบมาเล่นแถวนี้ค่ะ สุกี้เขาจะรู้ว่า เวลาเขา ลอดตรงนี้ลงไปแล้วเขาก็จะไปลงตรง ชายหาดพอดีนะคะ
ไม่ตอบ
ชอบมากเลยตรงนี้
ใช่
สุกี้
มันเป็นลายนั้นก็ไม่มีแล้ว เพราะว่าเขามันไม่มียอดของทางที่เขาต้องใส่ เอา แต่ว่าที่โดน ว่า ได้ไหม
อันนี้เป็นที่ประจำของสุกี้เลย สุกี้จะชอบวิ่ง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 ตรงนี้ มาเร็ว ไปไหม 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 ไป เดินเดินเดิน สุกี้ก็จะเดินไปถึง ตรงนู้นนะคะ สุดทางเดิน ชอบเล่นน้ำมากเลยค่ะ อากาศดีมากเลยค่ะ ตอนนี้อากาศดีมากๆเลย โอเค มาเร็ว น้ำทะเลสีสวยค่ะวันนี้ น้ำทะเลขึ้นเยอะเลย เมื่อวานมาน้ำมันลงเยอะมากเลยค่ะทุกคน ทุกคนมองเห็นอะไรแบบที่ลอยๆขาวๆ น้ำทะเลมันลงไปตรงนู้นแหละ แล้วคนก็เข้ามาหาหอยเยอะเลยค่ะ จับปูจับปลา นี่เป็นที่เดินประจำของนางนะคะ แต่ถ้าเป็นช่วงที่ไม่มีโควิดนะคะ ไม่มีโรคระบาดคนเขาก็จะมา นั่งปิกนิกกันค่ะ นั่งปิกนิก นั่งเล่นริมเล หาหอยหาปลา ตกปลานะคะ แต่ช่วงนี้เงียบ เพราะว่าคนเขาไม่ค่อยออกมา เขาอยู่บ้านกัน แต่ก็ออกมาได้นะคะ มาออกกำลังกายได้ ชาวประมงก็เยอะ ชาวประมงหาปลาเยอะ สุกี้ก็จะชอบมาเดินเล่น บางทีก็มาตอนเช้านะคะ บางทีก็มาตอนเย็นประมาณนี้แหละ แต่วันนี้นัดกับเพื่อนไว้ว่าจะชวนกันมาหาหอย แต่น้ำมันขึ้นเยอะมากเลย ก็เลยแบบเดี๋ยวรอให้น้ำลงก่อนดูว่าน้ำจะลงไหม ถ้าน้ำลงก็หาได้ หอยทราย ทำกิจกรรมสนุกๆค่ะ คลายเครียด เดินเล่นไป หาหอยไป ตรงนี้นะคะ เลี้ยวไปตรงนี้ก็จะสุดทางพอดี แล้วก็ที่เห็นเป็นเรือตรงนู้นมันก็จะข้ามไปแถว ถนนที่มันจะไปแหลมพันวาได้ค่ะ มันต้องอ้อมไป เพราะว่าตรงนี้ไม่มีสะพานนะคะ น้ำเริ่มลง ตรงนู้นน้ำเริ่มลงละ น้ำเริ่มลง ตรงแถวนี้นะคะ ป่าหลายเขาไม่ค่อยมาไม่ค่อยนิยมมาเล่นน้ำนะคะ เพราะว่าส่วนใหญ่ก็จะมีแค่ชาวเรือชาวประมงนะคะ ออกหาหอยหาปลา สัตว์ทะเล นะคะ ถ้ามาก็จะมาทำกิจกรรมหาหอย หาปลาอะไรประมาณนี้ ตรงนี้ค่ะ ที่รถมอไซค์จอดก็สุดทางพอดี ไม่มีทางเดินไปต่อ จะเป็นป่าโกงกางซะมากกว่าตรงนี้นะคะ น้ำมันก็เลย ออกเป็นโคลนเป็นเลน ไม่มีคนมาเล่นน้ำเท่าไหร่ เป็นต้นโกงกางเยอะ สุกี้นางก็จะชอบลงไปตรงนี้ ลงไปเล่นน้ำคนเดียว เป็นท่าจอดเรือซะมากกว่านะคะ ของชาวประมง ในเวลาน้ำลง น้ำมันก็จะไหลลงไปแบบนี้ บรรยากาศเย็นๆค่ะทุกคน สุกี้มาเร็ว เร็ว กินอะไรน่ะ มานี่ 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 มานี่เร็ว กินอะไรไม่รู้ค่ะ ชอบกิน เศษอาหารที่เขามาปิกนิกแล้วเขาก็ ทิ้งไว้แถวนั้น ชอบมาก สุกี้เป็นหมาที่รับมาเลี้ยงจากมูลนิธิซอยด็อก นิสัยก็จะเป็นหมาบ้านทั่วๆไป แต่ฉลาด สุกี้ฉลาดค่ะ ตอนนี้ยังเด็กอยู่เลยชอบเล่น ไปโดด โดดไหมวันนี้ เล่นน้ำไหมวันนี้ ไปเร็ว เล่นน้ำไป
In car now. When we come back in car from beach today, she can't smell cats. She can't see cats, but she knows there's cats.
สุกี้ สุกี้ชอบไป ไล่จับแมว She like to catch cat.
She doesn't like to catch, like if the cat's,
She like to play.
yeah, if the cat.
ชอบเล่นกับแมว ดูดูดูเดี๋ยวนางจะเดินเลี้ยวเข้าไปใน
If the cat stops, she gets scared.
คาเฟ่ ตรงนั้นนะคะ
If the cat stops, she gets scared.
<laughs>
So she doesn't like to catch it. She just likes the cat to run.
แต่นางจะเลี้ยวเข้าไปในคาเฟ่ตรงนั้นหรือเปล่านะคะ คาเฟ่ตรงนั้นเขาไม่ค่อยอยากให้หมาเดินเข้าไป เพราะว่ามันมีสระว่ายน้ำ แต่ว่าตอนนี้ปิดไปแล้วค่ะ
That's okay.
ปิด เพราะว่าช่วงโควิดเขาไม่ให้เปิด
Yeah.
สุกี้มานี่เร็ว
Oh. Oh, it's okay.
Motorbike ค่ะนี่ จอนไม่ให้นางเดินเข้าไปค่ะ
Oh. Ah. Not that.
<laughs> จอนกลัวนางเดินเข้าไปเพราะว่ามีพี่คนหนึ่งเขาเฝ้าร้านไว้ เขาไม่ค่อยชอบให้หมาเข้าไป
Nobody there, is it?
<laughs>
Okay, off you go, Suki.
นานหยุด มานี่
Honey, the way to get Suki to do something is tell her not to do something.
No. Good girl. <laughs> อยากเข้าไป ค่ะ อยากเข้าไป
Oh, the cats.
เพราะว่ามีแมวอยู่ตรงนั้นนะคะ
Is it cats?
แมว She smell of cat.
Oh. So what you got? Hi. Now, baby girl. She accepts everything, you know. When you pick her up, she doesn't say why. She just says, oh, okay, that's okay.
<laughs>
So what you got?
วันนี้สุกี้ขี้เกียจ She lazy today.
Oh, she do a lot. She run a lot this morning. Halle.
ไปทะเล เมื่อเช้าพาไปหาดกะตะ กะตะบีช ตอนเย็นก็เลยน่าจะเหนื่อยขี้เกียจ You know ขี้เกียจ
No.
Lazy.
Yeah. I know key.
<laughs> สุกี้มาเร็ว She like to eat some food on the road.
Yeah.
เดินกลับแล้วค่ะทุกคนตอนนี้ สุกี้เดินนำไปแล้วน่าจะไปถึงตรงกำแพงที่เขาชอบขึ้นไปเดินแล้วแหละคิดว่านะคะ บรรยากาศดีค่ะเงียบสงบช่วงนี้ ขอบคุณนะคะทุกคนที่ติดตามนะคะคอยให้กำลังใจก้อยนะคะ แล้วพบกันใหม่นะคะคลิปหน้าสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย